Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil.
สวัสดีครับ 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 วันนี้โอ้โห ตื่นสายอีกแล้วครับผมนะนั่งทำงานเมื่อคืนดึกมาก วันนี้ก็เหมือนฝนจะตกเว้ยทุกคนนะหน้าหนาวอะไรวะเนี่ยเหมือนฝนจะตกนะเฮ้ยเฮีย <coughs> วันนี้อาจจะ ตลอนออกไปข้างนอกนิดๆหน่อยๆแต่คืออาจจะไม่ได้ถ่ายเพราะว่า ไปดูนู่นดูนี่ดูอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับผม วันนี้นะเฮ้ยใครได้ไอตัวStrike Freedom ไปบ้างแล้วนะครับผมเห็นบอกว่าร้านค้า ก็เริ่มทยอยส่งกันแล้ว แต่คือว่าบางคนก็ยังไม่ได้ บางคนก็ได้แล้ว อะไรประมาณนี้นะ ประกอบกันดูครับผม คือเฮียมาเหมือนมีความรู้สึกว่าคือมันตั้งอยู่ที่โต๊ะทำงานอ่ะ เฮ้ย ประกอบไปแล้วตอนแรกๆคิดว่ามันธรรมดามันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พ่น clear ไปมันก็สวยขึ้นมันก็ดีขึ้นแหละ แต่พอมาจัดท่าเล่นเรื่อยๆนะ คือมันเหมือนกับแบบว่า เฮ้ย มันเท่จริงว่ะ มันเท่ขึ้น มันดู คือยิ่งมองมันยิ่งดูแบบ ตัวมันแน่นๆ จับท่าได้เท่ๆ คือรายละเอียดมันเยอะคือต้องขอพูดอีกนิดนึง เพราะว่ามันแบบว่ะ บางคนยังไม่มีเงี้ยก็เลยแบบ มาพูดให้ฟัง เพราะว่ามันเหมือนกับแบบ เฮ้ย จากราคานี้เอาจริง ๆ แล้วนะ ถ้าเกิดเป็นตัวเฮียเนี่ย ขอพูดย้ำอีกนิดนึงว่าเฮียเอามาพ่นเคลือบเงาอ่ะ ในสีขาวกับสีฟ้า คือไม่ได้พ่น แบบประกอบเสร็จแล้วพ่นทั้งอันนั้นไม่ใช่นะ คือเฮ้ยอารมณ์มันให้มาเหมือนแบบ มองจากภายนอกเหมือนพวก HIRM เหมือน Metal Build เลย แล้วในราคาอยู่ประมาณ 4,000 ปลายๆอย่างเงี้ย ถือว่าเฮียว่า ตัวนี้เป็นตัวที่ใช้ได้ว่ะ คือตอนแรกจะมองว่าแม่ง ห่วยทำออกมาไม่ดี แต่เฮียพ่นเคลือบปุ๊บเนี่ย เฮ้ย ดีว่ะ ชอบเลยอ่ะ คือแบบเป็นตัวที่ เรามองข้ามจากการประกอบ มองข้ามจากการพ่นเคลียร์ไปแล้ว คือแบบ ราคาเนี้ย โอเคเลย โอเคเลย โอเคเลยนะ ก็หรือว่าถ้าใครแบบไอ้เทียนที่สีเทียนที่แบบ ทองเทียนไม่สวยไม่สวยตามที่บอกอ่ะ ก็พ่นขาแผงไปเลย เพราะมัน undergate แทบทั้งตัวอยู่แล้วนะผมคิดว่าตัวนี้ เด็ดดวงอ่ะ เด็ดดวง ชอบ เลยมาพูดให้ฟัง วันนี้ก็ไปทำงานทั้งวันนะ ขอเอากันดั้มไปเก็บก่อนนะครับผม นะกันดั้มเนอะโอ้โหขี้ตาเบ้อเร่อเลย ไปทำงานถึงออฟฟิศแล้วครับผม เดี๋ยวเย็นๆค่อยมาว่ากันว่าวันนี้เฮียทำอะไรยังไงบ้างจ๊ะ ถึงที่ทำงานแล้วครับผม โอ้ ลูกค้าเต็มร้านเลย คือเป็นเหมือนกับ เนี่ยครับผมนะก็ test ส่งมอบเครื่องก็อย่างที่บอกไปคือถ้าเกิดเราทำงาน service เงี้ยเราก็ต้องแบบอยากที่จะ ให้ลูกค้า happy นะก็เนี่ยครับผมอันนี้เป็น สำนักข่าวนะก็คือใช้โดรนก็ประมาณ4ตัว เอามา service เอามาซ่อมนะมีตกมีอะไรเงี้ยคือจริงๆเราก็อยากจะทำ ร้าน ของเล่นรับซ่อมนะรับซ่อมของเล่นที่หักรับซ่อมฮอตทอยที่หลวม รับซ่อมจอย GUNPLA หรือรับซ่อมโมเดลอะไรเงี้ยคือหรือแม้กระทั่ง ซ่อมสีอะไรประมาณนี้เราก็อยากทำแบบนี้นะครับผมเห็นไหมคือจริงๆแล้วเราไม่ใช่ว่าแบบอยากจะขายอย่างเดียวคือเราอยากจะรับซ่อมรับ service รับแก้ไข หรือแม้กระทั่งแบบเรียนวิธีการ ทำโมเดลเบื้องต้นอะไรเงี้ยคือเฮียไม่ได้บอกเฮียเก่งแต่เฮีย จะมีทีมงานที่อยากจะมาทำตรงเนี้ยไปด้วยกันเต็มที่นะก็ลองดูเดี๋ยวค่อยว่ากันวันนี้ทำงานเยอะแยะเดี๋ยวไปคุยกับลูกค้า test บิลอะไรให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยว ค่อยมาว่ากันวันนี้ช่วงนี้เฮียก็จะค่อนข้างซีเรียสในเรื่องของ หา solution ใหม่ๆด้วยนะครับผมใครอย่างที่บอกไปเมื่อคลิปเมื่อวานเนี้ยใครอยากให้เฮีย ทำแบบไหนบอกได้เลยครับยินดีนำรับฟังนะ ทำงานก่อน <laughs> มาลื้อของหลังรถดูซิ มีอะไรไม่เคยเปิดดูเลยปึ๊บ แวบมีอะไรเนี่ย มีของ ไม่ได้เอาลงหลายอย่าง มีกันดั้ม อ้าวโดมอีก อะไรวะเนี่ย แล้วก็มี ของบาบาทอสซื้อไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่นี่มี Action Base จีนอีกอ้าวมีตัวสีทองอยู่นี่เนี่ย อะไรวะเนี่ยซื้อเก็บไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ฮะ เดี๋ยวขึ้นไปดูสิ มีอะไรอีกอ้ออันนี้เอาไปคือแจกดีกว่า นี่อันนี้เอาไปแจกเอาไปแจกเอาไปแจก มีอะไร มียูนิคอร์น เอาสองอันนี้ไปดูดีกว่า นะ นี่ อันนี้เอาไปแจก มีอะไรอีก อันนี้ก็ยังไม่ได้ประกอบกูซื้อมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย อะ ปะโท ไปขึ้นไปดูดีกว่า ซื้อไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย แล้วอยู่หลังรถนี่เกือบปีแล้ว ใครเป็นเหมือนกันบ้าง แม่งเอ้ยนะขอถือก่อนเดี๋ยวขึ้นไปโชว์ข้างบนแล้วก็เดี๋ยวจะไปที่ไปรษณีย์มีของมาส่งอีกมันเป็นตัว part สายของ PG มั้งเดี๋ยวไปดูกันแต่เฮียเคยให้ดูหลายทีแล้วมันมีหลายอันเฮียไปเจอแล้วก็ซื้อเก็บไว้เจอแล้วก็ซื้อเก็บไว้ เดี๋ยวมาโชว์กันอีกทีหนึ่งได้เลิกทำซากุ PG แล้วไป โอ้ยโอ้ยโอ้ยกระด้ำหลบ นี่ไปลื้อมาโห ตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้แต่ถ้าจะเดินมาจำได้น่าจะเอามาจากทอยหรืออะไรแต่ก็คือไม่แน่ใจนะเนี่ยไว้แจกนะเขาแถมมาให้ นี่ดูดิดูดิ ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย มีกับเขาด้วยเหรอนะในรถเนี่ยอันนี้เป็น กันดั้ม RX Unicorn Phoenix Death Toy Mode เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเป็นสีทองเว้ยเฮ้ยทองสวยด้วย ดูดิทองสวยด้วยนะ ตั้งแต่เมื่อไหร่อะไรยังไงนะคือจริงๆแล้ว High Grade ถ้าเกิดเป็น High Grade อ่ะมันไม่เหมือนกับ MG High Grade ถ้าเกิดเป็น Unicorn เนี่ย มันไม่สามารถที่จะแปลง สลับโหมดได้เหมือนกับ MG นะมันก็เลยมีขาย2แบบเป็นโหมดที่แบบเป็นโหมด Unicorn ธรรมดากับ Death Toy Mode เนี่ยมันก็จะแยกคือลุงบันนี่แบบทำอะไรแบบคือโคตรที่จะแบบ เยอะย้อมเยอะนะตรงนี้ก็เลยงงว่าเอ้ยไปได้มาจากไหนยังไงเมื่อไหร่อะไรยังไงนะก็เลยเป็นนี้และนี้อีกของหายากอีก RX 93 นี่ หน้ากล่องโคตรแบบดูดิ โคตรเก่าอ่ะนะนี่เป็น RG Real Gate นะครับผมอันนี้มันเป็นอ๋อ เป็น Clear Color นะเนี่ย Limited ด้วยนะ Limited Package สวยเลยวะเฮ้ยดูดิวะ อันนี้ คือกล่องเท่ดี อ๋อข้างในมันเป็นสี ใส แบบนี้มันมีทั้งใสด้วยแล้วก็มันมีทั้งขุ่นด้วย เนี่ยแบบเนี้ยนะเออวะ เนี่ยงี้ นะฮะ ประมาณนี้ ไม่เคยเห็นไม่เคยเจอไม่เคยรู้ไม่เคยแล้วก็มีกับเขาไงด้วยล่ะ งงมากนะก็เนี่ยเดี๋ยว ก็คงเอาไปเก็บลงเหมือนเดิมแล้วก็ ไม่รู้ว่ามามีเมื่อไหร่อะไรยังไงอ่ะประมาณนี้นะนี่อันนี้ก็โห สีสวยอะสีสวย นะสีสวยจริงสีแบบทองแบบไอ้นี่เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวแยกไว้สำหรับเอาไว้แจก เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาคุยกันเย็นๆเพราะว่ามันมีไอ้ตัวที่เฮียต้องลงไปเอาที่ไอ้นั้น ซากุ เซต1กับเซต2เคยให้ดูแต่คือว่าซื้อเรื่อยๆนะเอาไว้ทำ PG ได้มา 4-5 เซตแล้วแต่คือว่ายังไม่มี PG ซากุมีแต่คือว่ามันเป็นตัวธรรมดาอ่ะเดี๋ยวว่ากันไป
2 hours later.
มาทุกคน นะ วันนี้ก็ เมื่อกี้ลูกค้าไปแล้วฮะเต็มร้านเลยปะโทนะวันนี้ เป็นพ่อค้าขายGUNPLAเลยซ้อม <laughs> นะอันนี้แพ็คไปแล้ว MGEX เนี่ยเห็นไหมนะฮะก็ มีเพื่อนๆมาขอแบ่งก็จัดไปให้แถมติ๊กเกอร์1ใบนะครับผมจริงๆแล้วเฮียเก็บไว้เยอะ นะแต่คือที่ขายนี่ไม่ใช่อะไรคือก็รู้อยู่แล้วเฮียบางทีซื้อมากลัวไม่พอก็แบ่งปันนะอย่างน้อยๆ ตอนนี้ราคาเท่าไหร่ละ 5,000 กว่าๆแล้วบางคนเขาขายกันก็แต่เฮียไม่หรอกอันนี้เฮียแบ่งปันให้มีเหลืออยู่ประมาณ4กล่องได้นะครับผมก็ ตกกล่องเท่าไหร่วะ เฮียขายไปเนี่ย 4,800 รวมส่งนะ 4,800 กล่องนี้ฮะไอ้ถ้าเนี่ยแพ็คนี้แล้วก็ส่งกล่องนี้เท่าไหร่100 กว่าบาทใช่ป่ะ ถ้าเกิดต่างจังหวัดก็แพงกว่านี้ เนี่ย 3,800 รวมส่งตกอยู่เท่าไหร่เอง 4,600 กว่าบาทนิดๆหน่อยๆ เอ้ยถูกนะไม่แพงก็ประมาณนี้คือแบ่งๆกันเฮียก็ไม่ได้มาเอากำไรอะไรหรอกขาดทุนด้วยมั้งแต่คือว่าเฮียได้ พีมาในราคา โอเคหน่อยอะไรเงี้ยก็เลยแบบ มาแบ่งเพื่อนๆบางทีบางคนไม่ทันหรืออยู่ต่างจังหวัดหรืออะไรประมาณนี้ก็แบ่งๆกันไปอะไรประมาณนี้นะจ๊ะนะเดี๋ยวเอาไปส่งอันนี้งาน service ใช่ไหมซ่อม ส่งต่างจังหวัด เชียงใหม่เหรอ test บินเรียบร้อย อันนี้เป็นโดรนรุ่น Phantom นะ อ่ะ เดี๋ยวแพ็คไปส่งทีเดียวกันนะฮะแถมติ๊กเกอร์ไปด้วย1อันนะ ประมาณนี้ยังเหลืออยู่ใครอยากได้ MGX เฮียอย่างที่เฮียบอกไปแม่งสวยสวยจริงนะอ่ะโอเคไปทำอะไรก่อนเอาข้าวให้กันดั้มกันดั้มมาตามแล้วกันดั้มยังไม่ได้กินข้าวเลยนี่จะบ่าย 2แล้วไปเอาข้าวกันดั้มกินเดี๋ยวเจอกัน
A few moments later.
เอาเลยนี่ เฮียคิดว่าคนทุกคนเคยน่าจะเคยเห็นนะไอ้กล่องเนี้ยมันมี custom 1กับ custom 2คือเคยให้ดูหลายทีแต่คือว่าผมบอกเลยนะถ้าใครรักซากุหรือรักกันดั้มที่มันจะเป็น custom set แบบเนี้ยให้ซื้อเก็บไว้แล้วก็ไปใส่กับ Perfect Grade นะ เนี่ยมันจะเป็นมันต้องใช้2กล่องเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นแบบใสๆถ้าเกิดเราจะเอาใส่ทั้งตัวมันก็ต้องใช้เซต1และเซต2แล้วก็ใช้พื้นฐาน base ของPerfect Grade ซากุนะนี่แหละผมบอกเลยคือ เราจะไปทำ inner frame อ่ะข้างในเป็นสีสวยๆเป็นแบบ mechanic อ่ะแล้วก็เห็นโครงซึ่งเป็นโครงข้างนอกเนี่ยมันจะเป็นใสๆนะ เคยให้ดูอย่าเบื่อกันละกันของแปลกๆแบบนี้นะนี่อย่างนี้นี่ เนี่ยอันเนี้ยมันก็จะมาเป็นแขนใสๆสองฝั่งขาใสๆส่วนเซต2ก็จะเป็นตัวใสๆอะไรประมาณนี้นะเนี่ย คืออันเนี้ย บอกได้เลยปี 1999กี่ปีแล้ววะ20 กว่าปีใช่ไหม ดูดิ มันจะใสๆใสเลยอ่ะมันก็มีวิธีที่จะทำให้ใสกว่านี้คือพ่นเคลียร์ เงา ทั้งสองฝั่งนะมันก็จะแบบเงาวิ่งเลยเห็นเป็นโครงในนะอันนี้นะคือใช้ทั้งสองเซตเพราะถ้าเกิดเป็นชุดเซตทั้งสองเซตอะกล่อง1กับกล่อง2อะผมบอกเลยราคามันกระโดดแบบแพงมหาศาลแพงโคตรโคตรแพงบรรลัยเลยอะแต่คือว่าถ้าเกิดแบบคนเขาขายแบบเฮ้ยเซตไม่ครบเงี้ยมันจะยังไงเนาะมันจะถูก เราเฮียก็เลยไปแบบ มีโอกาสใครขายก็ซื้อไม่ครบเซตก็ซื้อเดี๋ยวมันต้องมีเนื้อคู่ของมันอะไรประมาณนี้ก็เลยแบบ ใจเย็นกับมันนิดนึงนะกับ Perfect Grade MS06 Saku 2 Custom Set กล่องที่1กล่องที่2ที่บ้านน่าจะมี3กล่องหรือถ้าเกิดแบบเป็นชุดคู่กันเงี้ยน่าจะมีนะแต่คือ Perfect Grade อะหาซื้อเมื่อไหร่ก็ซื้อได้แต่เซตอย่างเงี้ยผมบอกเลย ทำเอามาทำเอามาทำเนี่ยหาคุณจะหาเมื่อไหร่หาไม่ได้ไปประกาศขายก็ไม่มีคนนะ ไปเจอในกลุ่มไปเจออะไรซื้อเก็บไว้ก่อนซื้อเก็บไว้ก่อนจะเหลืองจะอะไรไม่เป็นไรแล้วเอาไฮเตอร์กัด แช่ไฮเตอร์มันจะหายเหลืองอะไรประมาณนี้นะผมบอกเลย นะเก็บไว้นะวันนี้ Vlog Diary ไม่มีอะไรแล้ว ก็ค่อยว่ากันเจอกันพรุ่งนี้พรุ่งนี้ว่าน่าจะไปเมกะพลาซ่านะครับผมแล้วก็ใครเจอกันทักกันได้นะจ๊ะ ไปแล้วจ้ะบ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้สวัสดีครับ อ้าวทุกคนคือเฮีย ฝากประชาสัมพันธ์เนี่ยกำลังลงจะไปหาอะไรกินนะคือมันจะมีแถวแถวลาดปลาเค้าแถวลาดพร้าวเนี่ยมันมีร้านGUNPLAเปิดใหม่นะเป็นกันเหมือนกันGUNPLAเป็นร้านคาเฟ่หรืออะไรคือเป็นร้านไปดูในเพจเขาแล้วกันคือเป็นชื่อเพจ บางกอกGUNPLAซาลอนนะคือเขาก็จะมีขายชุดสีพวกชุดแต่งเรซินพวก ค่าย นอกอะครับผมของที่ใช้กับการทำสีอะไรเงี้ยนะ ไปดูในเพจเขาก็ได้เขามี เปิดวันต้นเดือนธันวานะไปลองดูกันว่าจะเป็นยังไงนะกับร้านบางกอกGUNPLAซาลอนนะ ฝากประชาสัมพันธ์ลองเข้าไปดูในเพจเขาเป็นยังไงใครอยู่แถวนั้นน่ะไปดูได้ไปพูดคุยได้หรือวันเปิดงานก็ไปได้ครับเขาก็เชิญเฮียรู้สึกว่าจะเป็นวันที่2มั้งก็ไปเจอกันที่นู่นก็ได้นะจ๊ะอ่ะวันนี้ไปดีกว่านะไปหาอะไรกิน หิวมากไปแล้วจ้ะเจอกันพรุ่งนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ